บทที่ ยี่สิบ คุณต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เพื่อให้ชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ เชี่ยชูมัว เราไม่ได้มีเวลาที่จะเสียใจณตอนนั้น เราต้องรีบเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ กลัวที่จะตามคนอื่นไม่ทัน ฉันเคยเกลียดงานที่ทำเมื่อก่อน เพราะฉันมักจะทำงานเสร็จก่อนคนอื่น กลางเดือนพฤษภาคม ฉันต้องเขียนแผนการทำงานสำหรับครึ่งปีหลัง บริษัทของเราจะมีการตรวจสอบประจำปีตอนเดือนตุลาคม ด้วยความสัตย์จริง ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีที่จะต้องรีบร้อนทำงาน และต้องทำโอทีตอนเดือนตุลาคม ฉันมักจะฝันร้ายตอนกลางคืนว่าตัวเลขตกหล่นลงมาใส่หัวฉัน แล้วฉันก็จะคลำหัวตัวเองดูพอตื่นขึ้นมา ก็ต้องทำรายงานต่อไป พวกรายงานน่ารำคาญ ฉันไม่ชอบมัน แต่ก็ต้องทำ ฉันเหนื่อยมากจนจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด ฉันรู้สึกเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเห็น อากาศแย่ๆทำให้ฉันรู้สึกเศร้า วันนี้อากาศไม่ดีเลย เพื่อนของฉัน สิ้นจุน ส่งข้อความมาหา รีบมาที่ล็อกหมายเลขเจ็ดที่วัดเหวิน ฉันไปที่นั่นหลังจากทำงานเสร็จ ที่นั่นมีอาหารมากมายวางอยู่บนโต๊ะ แล้วก็มีคนหลายคนนั่งหัวเราะอยู่ ฉันรู้สึกสับสนและวันนี้ก็ไม่ใช่วันหยุด แล้วนี่มันอะไรกัน สาวน้อย ไม่รู้เหรอว่านี่คือร้านของสิ้นจุน ต้าลี่บอกกับฉันแล้วก็หัวเราะ ซึ่งหมายความว่าเราจะไม่กังวลเรื่องอาหารอีกต่อไปแล้วในชีวิต มันเป็นเรื่องที่ดีที่มีเพื่อนเปิดร้านอาหาร ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารอีกต่อไป ฉันเห็นสิ้นจุนทำงานอย่างตั้งใจด้วยรอยยิ้ม ฉันยังคงจำได้ตอนที่เราขายอาหารด้วยกันสมัยเรียนมัธยมปลาย ตอนนั้นสิ้นจุนบอกกับฉันว่าเขาฝันอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง เขาฝันไว้ว่าอยากจะกินเนื้อแล้วก็ดื่มเบียร์ไปด้วย ราวกับร้านบาร์บีคิว แล้วเขาก็จะได้มองสาวๆในร้านของเขาด้วย ต้าลี่ฝันว่าอยากจะเปิดร้านหนังสือ หลัวหลัวอยากจะเดินทางไปเที่ยวรอบโลก หลู่เจี๋ยบอกว่าเขาไม่อยากเหมือนใคร เขาจะหาทางที่แตกต่างจากคนอื่น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพื่อนๆทุกคนต่างก็มีงานของตัวเอง ภายให้ภายในห้าปี สิ้นจุนเปิดอบรมธุรกิจและกลายเป็นบอสใหญ่ ต้าลี่ไปทำงานเป็นไกด์ในบริษัทเอเจนซี่ท่องเที่ยว หลัวหลัวเป็นคุณครูที่โรงเรียนประถม หลู่เจี๋ยไปเป็นทหาร ส่วนฉันทำงานในรัฐบาล ฉันคิดว่าชีวิตของพวกเราทุกคนก็คงจะจบแบบนี้ แต่ตอนนี้สิ้นจุนทำให้มันเปลี่ยนไป ฉันไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไร แต่ฉันรู้สึกอิจฉาเขาที่เริ่มทำตามความฝันของตัวเอง กลับมาถึงบ้าน ฉันก็หาน้ำดื่มแล้วก็มองเห็นปลาในตู้ปลาของฉัน มันว่ายน้ำไปอย่างช้าๆและมีความสุข ฉันวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะ ให้อาหารปลา และมองมันกินอย่างอ้อยอิ่ง ฉันก็หัวเราะออกมา เพราะว่ารู้สึกปลากำลังหัวเราะเยาะฉัน จากสายตามันบอกว่า ชีวิตของฉันดีกว่าคุณ เรามักใช้เวลาส่วนใหญ่ตามหาสิ่งที่เราต้องการ และลืมไปว่าชีวิตได้ให้อะไรกับเรา พอเราค้นพบความฝันของเราที่เคยมีเมื่อก่อน มันก็เต็มด้วยฝุ่นไปซะแล้ว ในปี หนึ่งแปดสองหก คุณบราวน์ นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้ทำการทดลองปล่อยละอองเกสรดอกไม้ลงน้ำ และพบว่ามันลอยอย่างไม่เป็นระเบียบ เราเรียกผลการทดลองนี้ว่า การเคลื่อนที่แบบบราวเนียน เมื่อตอนที่เรายังเด็ก เราก็เหมือนกับละอองเกสรดอกไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำ หัวใจของเราเคลื่อนที่ไปอย่างไม่มีระเบียบ ไม่มีจุดหมาย ไม่มีความกลัว มีแต่ความหลงไหล เรามักจะคอยบอกคนอื่นถึงความฝันอันสดใสของตัวเอง คุณอยากจะขายขนมปัง ฉันอยากจะเปิดร้านหนังสือ เธออยากจะเป็นนักเขียน เขาอยากจะไปเที่ยวรอบโลก เมื่อเราอายุมากขึ้น เรากลับให้ความสำคัญว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร คนอื่นจะพูดอะไรไม่ดีกับเรา เมื่อไหร่ที่หัวใจของเราแตกเหมือนกับแก้ว เราก็จะซึมเศร้าไปหลายวัน เรามักจะคิดว่าชีวิตไม่มีความสุข ตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้ เราไม่มีเวลาที่จะมาเสียดายเวลาที่เราได้ใช้ไปแล้ว เราต้องรีบเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะกลัวว่าเราจะตามคนอื่นไม่ทัน คนเราก็มักจะเป็นแบบนี้ พวกเขาชอบที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ก็ยังต้องให้ผู้อื่นช่วยผลักดัน เพื่อที่จะให้พวกเขามีพลังในการก้าวเดินต่อไป ฉันกลัวว่าต้องพบกับความล้มเหลวผิดพลาด ก็เลยกลัวการเริ่มต้นอะไรใหม่ แต่ก็กลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่เคยหวัง ฉันเริ่มคิดว่าควรจะเริ่มอย่างไรดี ฉันใช้เวลาทั้งหมดที่มีในการอ่าน คิด และเขียน บางครั้งก็วาดรูปการ์ตูน เพื่อที่จะทำให้ชีวิตดูยุ่งและรู้สึกพึงพอใจ แล้วเราจะอธิบายถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร ก็เหมือนกับเวลาที่เราขี้เกียจทำงาน เหมือนกับคนที่คิดว่าตัวเองถ่ายรูปไม่ขึ้น และคุณก็เคยชินกับความรู้สึกนั้น ความรู้สึกนั้นกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของคุณ ฝังเข้าไปในกระดูกของคุณ มันทำให้ฉันโกรธน้อยลง ฉันรู้สึกดีกับทุกนาทีในชีวิตของฉัน ถึงแม้ว่าในตอนเริ่มต้น ฉันจะพบกับปัญหามากมาย แต่ฉันจำเป็นที่จะต้องทำงานให้เสร็จ ฉันแก้ไขงานหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ผ่านการตรวจสอบ มันไม่สำคัญหรอก ฉันค้นพบไอเดียใหม่แล้ว ฉันจะพยายามมองโลกอีกมุมหนึ่ง ฉันเชื่อว่าถ้าในใจของคุณยังมีไฟ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริงขึ้นมา ข้อคิดจากเชี่ยชูหมัว ฉันเชื่อว่าถ้าในใจของคุณยังมีไฟ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริงขึ้นมา